หลังจากที่มาซาทาดะ อิชิอิ อดีตกุนซือทีมชาติไทยถูกปลดจากตำแหน่งแบบสายฟ้าแลบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากระแสในโลกฟุตบอลไทยก็แทบไม่หยุดนิ่ง ทั้งความตกใจ ความไม่พอใจ และเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลที่รู้สึกไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จนถึงขั้นเกิดกระแสแฟนบอลบางส่วนออกมาประกาศบอยคอตไม่เข้าชมเกมของทีมชาติไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ทั้งเกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์และเกมคัดเอเชียนคัพกับศรีลังกา เพื่อแสดงจุดยืนต่อการปลดกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้ แต่ท่ามกลางพายุของอารมณ์และความไม่เข้าใจ อิชิอิกลับเลือกตอบแทนด้วยหัวใจ ไม่ใช่คำตำหนิ ไม่ใช่ความน้อยใจ แต่คือการขอร้องที่เปี่ยมด้วยความรักต่อฟุตบอลไทยและลูกทีมทุกคน เสียงจากหัวใจของอิชิอิ ล่าสุดอดีตกุนซือวัย 57 ปี ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ส่วนตัว โดยถ้อยคำเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เขาเริ่มต้นด้วยการแสดงความเสียใจต่อการเสด็จสวรรคตของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แสดงให้เห็นถึงความเคารพและความผูกพันที่เขามีต่อประเทศไทย จากนั้นอิชิอิได้ส่งข้อความถึงแฟนบอลไทยโดยตรง ขอให้ทุกคนกลับมาเข้าสนามอีกครั้งเพื่อส่งเสียงเชียร์ให้ทีมช้างศึกในการแข่งขันเดือนพฤศจิกายนนี้ เราทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน การพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกปี 2030 ผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิด ให้นักเตะไทยในสนามได้ยินเสียงของคุณ พวกเขาต้องการกำลังใจจากแฟนบอล เขาย้ำชัดว่าแม้ตัวเขาจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญคือ นักเตะและความฝันร่วมกันของชาติ ทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงสนับสนุนจากพวกคุณ นักเตะก็ก้าวไปข้างหน้าอีก1ก้าวหรือ2ก้าว ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องรวมใจอีกครั้ง ทั้งสมาคม นักเตะ และแฟนบอล คำขอของอดีตโค้ชถึงการตัดสินใจของแฟนบอล แม้จะถูกปลดกระทันหัน แต่คำพูดของอิชิอิกลับสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของมืออาชีพอย่างแท้จริง เขาไม่ได้กล่าวโทษสมาคม ไม่กล่าวหาผู้บริหาร ไม่แม้แต่แสดงความขมขื่น กลับเลือกพูดถึงความสามัคคีและอนาคตของฟุตบอลไทย ในช่วงเวลาที่แฟนบอลกำลังลังเลว่าจะเข้าไปเชียร์หรือไม่ เสียงของอิชิอิอาจเป็นแรงสะกิดให้ใครหลายคนกลับมามองภาพใหญ่ว่า ในสนามนั้นยังมีนักเตะไทยที่ต้องการพลังจากอัฒจันทร์ สำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยเดือนพฤศจิกายนนี้ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 ไทยพบสิงคโปร์ในเกมอุ่นเครื่องณสนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิต วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ศรีลังกาพบไทย ศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 5 แม้มาซาทาดะ อิชิอิจะไม่ได้อยู่ข้างสนามอีกต่อไป แต่หัวใจของเขายังอยู่ในทีมชาติไทยอย่างเต็มเปี่ยม เขาอาจจากไปในฐานะอดีตโค้ชแต่ยังคงอยู่ในใจแฟนบอลในฐานะคนที่รักฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง เพราะสำหรับอิชิอิการจากลาไม่ใช่จุดจบของความสัมพันธ์ แต่มันคือการส่งต่อพลังให้ทีมช้างศึกเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน